ย้อนกลับมาทางด้านนางห้ามสุนันทา ชมบทบาทจากนางเอกน้องบูกันต่อครับพี่น้อง เธอจะทำใจได้หรือไม่จะแต่งงานกับผู้ชายที่เธอไม่ได้รัก เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
ฉันหลงรัก ศักดา เมื่อเวลาลุ่มหลง สำหรับพี่คุณทนง บอกตรงๆว่านาย คันจะหนี แต่งงาน ก็กลัวเขา ผ่านไปจับ จะหนีปัญหา ลาลับ เป็นทางขยับ ขยาย ก่อนหยดน้ำสัง จะหลัง เลือด วันนี้ขอเชื่อ คอตาย พ่อ
สุนันทา
สักดา
สุนันทา
เป็นเวลาเดียวเช่นนั้นผู้เป็นพ่อ ที่มาเห็นเหตุการณ์ก็ดี
สุนันทา พ่อขอโทษ ทำไม มึงจะฆ่าตัวตายทั้งเรื่องอะไรลูก จะทิ้งพ่อไปสุนันทา
พ่อจ๋า
จะฆ่าทำไมลูก
สุนันทาทำใจไม่ได้ สุนันทาทำไม่ได้จริงๆ ที่จะต้องแต่งงานกับคนที่สุนันทาไม่ได้รัก พ่อจ๋า ได้โปรดเห็นใจสุนันทาด้วย
ไม่ได้
ได้โปรดเห็นใจสุนันทาสักครั้งนะพ่อ
ฟังพ่อนะลูกนะ พ่อหวังดี พ่ออยากจะกู้ศักดิ์ศรีของสุนันทาคืนมา แต่ทำไมลูก ไอ้ศักดามันรักมึง ทำไมมันไม่ทำตามประเพณีล่ะ มันขึ้นหามึงทำไม พ่อนะลูก พ่ออายเขา แต่ขุนพนมนะลูกนะ ถึงมันจะบ้าๆบอๆมันก็ยังรักมึงได้ ยอมแต่งงานกับมึง กูศักดิ์ศรีของมึงคืนมา เชื่อพ่อนะลูก
พ่อ
พ่อ หวังดีกับสุนันทา สุนันทาอย่าทำอย่างนี้นะลูกนะ สุนันทาจะอยู่กับพ่อ พ่อไม่มีใครแล้วนะลูก ไปลูกมา
พ่อจ๋า
วันนี้วันดีลูกสุนัน ไม่ร้องไห้นะ แต่ว่าสุนัน ไปแต่งเนื้อแต่งตัว รอเป็นเจ้าสาวคอยขุนพนม ใส่ชุดสีสวยๆออกมาหาพ่อใหม่ นะลูก
ก็ได้จ้ะพ่อ สุนันทาสัญญานะ ต่อไปนี้ สุนันทาจะไม่ทำแบบนี้อีก พ่อจ๋า
ว่าไง
เวลาสุนันทาไม่อยู่ พ่อดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะ
เออ พ่อดูแลตัวเองได้ลูก ไปหนู พาสุนันทาไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรทำไม
พ่ออย่าลืมนะ
แต่งหน้าแต่งตาให้มันสวยๆนะลูก
พ่อดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะ
สร้างความเสียใจทั้งคอทองโยก
โอ้ ย
สาวแต่งงาน
โอ้
ครับ สุนันทาลงจากตู้ลิเกไปแล้วขันหมากก็มาถึงครับ
ย
แหมอีนี่เอวดี
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้โอ้โห
มาหรือยัง
เอาละเอาละ
ใจเย็นๆพอก่อนพอก่อน
แม่เต็มที่เต็มที่อุ้ย
พอแล้วครับนางรำครับเดี๋ยวเหนื่อย
วันนี้งานช่วยแล้วกันนะ โอ้โหเรียก
หนูเหรอคะ อะไรนะพี่
งานช่วยงานช่วยงานช่วย
นี่ของงานช่วยวันหนึ่งแล้วกันนะ
นี่กับข้าวมีนะกับข้าวมีกับข้าวเราไปกินงานบวชงานข้างๆนี่เลย
ขอบคุณมากนะ มึงไม่ลงทุนเลยเหรอ
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
นี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเดี๋ยวเรื่องแขกเรือเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปรับรองเอง
ดีมากดีมาก
เองเข้าไปจัดการให้เรียบร้อยนะ
เดี๋ยวฉันเตรียมตัวก่อนไปรอใต้ถุนบ้านก่อนเลย
ไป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 ตามเข้ามาตามเข้ามา
ตามแม่เล้าไปเลย
ไปเลยไปแล้วพ่อเนี่ย
เอ้าว่าใครวะ
พี่เข้าไปเลย
เข้าเลยนะ
เสียงขบวนขันหมากมาสงสัยขุนจะมาแล้ว
อยากเห็นเจ้าสาวแล้ว
อ้าว
อ้าวพ่อครับ
โอ้โห
พ่อ
ไอ้ขุน
นี่เป็นไงเจ้าบ่าวหล่อป่ะ
มึงก็ยังไม่หายบ้านะ
โอ้โหคนเป็นอย่างนี้อะพ่อ
เขาท่าเขาท่า
นี่ เจ้าสาว อยากเห็นเจ้าสาว
เฮ้ย นี่มึงมาถึงจะหาเจ้าสาวอย่างเดียวหรือไง
เอ้ยเอ้า เจ้าบ่าวมาก็ต้องอยากเห็นเจ้าสาวมันเป็นของธรรมดา
เดี๋ยวก่อนลูกให้แขกเธอก็พักผ่อนให้เรียบร้อยก่อน
เออ
รอเลิกรอยามซะหน่อยลูกนะ
แกแต่งตัวนี่แหมเหมือนเจ้าสาวกันนะพ่อนะ
นี่อย่ากวนส้นตีนสิลูก
พ่อฉันแย่เล่น
พ่อดีด้วยนะแล้วลูกนะ
ก็ฉันรักแกอะ
เอาหน้านี่
นี่แล้วฉันลองตรงนี้นะ พี่พ่อเป็นไงสุนันทา
พ่อ
เดี๋ยวเจ้าสาวอยู่หลังบ้านพ่อให้ไปเปลี่ยนเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวสมัยแต่งหน้าแต่งตาใหม่
เหรอ
ไปดูสิลูกว่าเจ้าสาวเสร็จหรือยังนะลูกนะ
จากพ่อไป
ไปลองดูสิ
เอาลูกตั้งแต่เช้าไม่เห็นเจ้าสาวแล้วไงแกไม่ดูลูกกับพ่อ
พ่อก็เตรียมตัวพ่อที่ว่าจะเป็นลูกเขยกู
โอ้เตรียมรับซอง
อ๋อ
เจ้าสาวต้องสวย
นี่ไอ้ขุน
ครับผม
พ่อ
โอ้นี่มึงหล่อพิเศษนะฮะ
พ่อ พ่อเห็นสุนันทาไหมอะ
ปากดี
อ้าว กูใช้ให้มึงไปตามสุนันทามาถามกูเห็นไหมแต่รู้เรื่องไหมเล่า
ก็มันไม่มีอะ
ไปดูสิ
พ่อ พ่อจ๋า
อะไร
เดี๋ยวนะพ่อนะฉันเข้าไปในห้องสุนันทาแต่ว่าฉันไม่เจออะฉันเจอแต่จดหมายวางไว้หน้ากระจกอะจ้ะ
ว้าว
จ้ะ
เฮ้ยพ่อ
ไอ้ขุน
คุณทาเล่นตลกอะไรกับฉันปะเนี่ย
นี่ผู้หญิงก็อย่างนี้แหละลูกแล้วมันต้องเล่นเนื้อเล่นตัวหน่อย
มันต้องแบบมีสไปซ์อะสไปซ์อะ
เจ้าบ่าว เซอร์ไพรส์ลูก
นั่นแหละเหมือนกันเลย
เฮ้ย ยังไม่ออกมาเองส่งจดหมายมาก่อน
เอางี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพร้อมพ่อนะ
ผมอยากรู้อ่ะพ่อ
มันมีเรื่องอะไรซับซ้อน
ผมอ่านเลยนะ นี่เขินวะ ไม่เคยมีเมียเลย
กราบเท้าพ่อพญาทรงพล
ว้าวพูดเพราะอ่ะ
ถ้าพ่อได้อ่านจดหมายฉบับนี้ สุนันท์คงจะจากพ่อไปแล้ว สุนันท์ทนไม่ได้ที่จะต้องแต่งงานกับคนที่สุนันท์ไม่ได้รัก ฝากบอกพี่ขุนด้วยนะพ่อ ว่าสุนันท์ขอโทษ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมาคู่กันนะพี่ขุน พ่อจ๋า อย่าหาว่าสุนันท์เป็นลูกอกตัญญูเลยนะพ่อ ถ้ามีโอกาส สุนันท์จะกลับมากราบเท้าพ่อ รักพ่อเสมอ จากสุนันทา
ขุนลูก วิวาห์มันคงล่มแล้ว เจ้าสาวไม่มีแล้วนะลูก พ่อมันเลี้ยงได้แต่ตัว หัวใจมันพ่อเลี้ยงไว้ไม่ได้ พ่อขอโทษนะลูกนะ พ่อผิดคำสัญญา มึงอย่าเกลียดพ่อนะลูก แต่ยังไงเถอะ กูพญาทรงพลยื่นคำขาด ว่าสุนันทา ต้องแต่งงานกับมึง พ่อจะเขียนหนังสือ เพื่อยืนยันสิทธิ์ในตัวสุนันทา มึงเจอสุนันทาที่ไหน สุนันทาเป็นเมียมึงที่นั่น เก็บจดหมายฉบับนี้ไว้ พ่อช่วยมึงได้เพียงเท่านี้ โชคดีนะลูก คุณนะลูก